สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดตอนนี้ก็คือ นักเรียนยังคงขาดทักษะในการแก้ปัญหา ในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆค่ะ ที่เราเรียกกันว่าแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ซึ่งนักเรียนยังขาดทักษะตรงนี้ค่ะ ซึ่งยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่โรงเรียนของเรากำหนดนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนของเราเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะเขียนโปรแกรมนะคะ ในการทำโครงงานได้นะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะอยู่ในหน่วยสุดท้ายนะคือหน่วยที่ 5 แนวคิดเชิงคำนวณกับการพัฒนาโครงงานค่ะ เรื่องของการออกแบบขั้นตอนวิธีด้วยรหัสลำลองนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะก็ได้ศึกษาแนวทางนะคะ ที่จะพัฒนาทักษะแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยค่ะ ให้นักเรียนของดิฉันเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีทักษะด้านแนวคิดเชิงคำนวณในเบื้องต้นค่ะ เพื่อที่จะได้นำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปพัฒนาแล้วก็เสริมในเรื่องของการเขียนโปรแกรม แล้วก็การทำโครงงานในลำดับถัดไปด้วยค่ะ ซึ่งรูปแบบนะคะที่ดิฉันนำมาจัดการเรียนการสอนนะคะ จะเป็นการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า 5E นั่นเองนะคะ ที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทนะคะ ได้สรุปไว้ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นที่ 1 ค่ะ ขั้นสร้างความสนใจนะคะลำดับแรกนะคะ ดิฉันก็ได้ทำการทบทวนความรู้เดิมค่ะ ที่ผู้เรียนได้เรียนไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสนทนาซักถามถึงกิจกรรมที่เคยเรียนรู้นะคะ แล้วก็นำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งดิฉันใช้รูปแบบของรูปภาพค่ะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนของดิฉันเนี่ยค่ะ เกิดความสนใจอยากเรียนอยากรู้นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาที่จะเรียนกันในคาบนี้ค่ะ ขั้นที่2นะคะจะเป็นขั้นของการสำรวจแล้วก็ค้นหาค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะดิฉันได้ทำความเข้าใจในประเด็นที่ศึกษาโดยที่มอบหมายให้นักเรียนเนี่ยค่ะค้นหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่จะเรียนนั่นก็คือในเรื่องของการออกแบบขั้นตอนวิธีด้วยรหัสลำลองนะคะ ด้วยการค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็ร่วมกันตอบคำถามค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ขั้นอธิบายแล้วก็สรุปนะคะ เป็นการนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ แล้วก็แปลผลสรุปให้อยู่ในรูปของรูปภาพนะคะ หรือตารางทำให้เกิดความเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยค่ะร่วมกันสรุปในการทำไข่เจียวนะคะ เป็นขั้นตอนออกมาด้วยรหัสลำลองนะคะ ซึ่งทำเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันหน้าห้องนะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่ากิจกรรมของ Unplug นะคะ หรือเป็นกิจกรรมที่เรียนรู้คอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันใช้เป็นบัตรคำนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นสื่อที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะเกิดการเข้าใจในหลักการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ แล้วก็วิทยาการคำนวณได้ค่ะ เรียนรู้ร่วมกันหน้าชั้นเรียนนะคะ ขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นขยายความรู้นะคะ เป็นการนำเอาความรู้นะคะที่สร้างขึ้นนะคะ มาเชื่อมโยงกับความรู้เดิม เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ที่กว้างขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันได้มอบหมายงานกลุ่มให้กับนักเรียนนะคะ ในการออกแบบขั้นตอนวิธีด้วยโปรแกรม Canva ค่ะ ที่จะนอกจากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนะคะ ยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มมาด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะจะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อช่วยในการฝึกทักษะในการสื่อสารแล้วก็การกล้าแสดงออกของผู้เรียนค่ะ ขั้นที่ 5 ค่ะจะเป็นขั้นของการประเมินนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยประเมินตนเองนะคะ ด้วยวิธีการเขียนบรรยายนะคะ ลงในแบบประเมินของตนเองที่ดิฉันได้เตรียมไว้ให้กับผู้เรียนค่ะ ว่าผู้เรียนเนี่ยได้รับความรู้อะไรบ้างในวันนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ
ถามนิดนึงครั้งที่แล้วเรียนอะไรกันไปจำได้ไหม อ๋อแนวคิดเชิงคำนวณแล้วแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมันคืออะไรคะนักเรียน คืออะไรนะ กระบวนการอะไรนะ แก้ปัญหาแก้ปัญหาแบบไหนล่ะ แบบเป็นขั้นตอนทำไมต้องทำเป็นขั้นตอน เพื่ออะไรนะ ทำง่ายต่อการทำงานเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคจำความรู้เมื่อครั้งที่แล้วได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะนำเอาความรู้ครั้งที่แล้วเนี้ยมาเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ที่เราจะเรียนก็คือยังอยู่เรื่องเดิมนั่นแหละก็คือยังอยู่ในเรื่องของการนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการทำโครงงานที่พวกเราจะต้องทำนักเรียนรู้ไหมคะว่าวิธีการทำไข่เจียวตัวเนี้ยมันมีวิธีการยังไงบ้าง มีใครทำไข่เจียวเป็นบ้างยกมือ หูยทำเป็นทั้งห้องมันคืออาหารง่ายๆใช่ไหมคะที่เราทำได้อะวิธีการทำไข่เจียวที่นักเรียนทำกันเนี้ยทำยังไงบ้างคะ เตรียมอุปกรณ์อ่ะมีอะไรอีก ต้องรู้วิธีการทำใช่ไหมได้อ่ะวิธีการทำในที่นี้ต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนถูกต้องไหมคะเริ่มจากอะไรก่อนคะ ตอกไข่ อะไรอีก เจียวไข่ ทำไงต่อปรุงรสโอเค ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน <laughs> ทำไงต่อนะ รอน้ำมันร้อนแล้วก็เทลงไปแล้วไงต่อคะ อ๋อพริกอ๋อก็ตกใจว่าคือพริกอ๋อพริกกลับด้านโอเคมีอีกไหมลูกทำอะไรอีกรอไข่สุก ใส่จานแล้ว โอเคจบการทำงานไหม <laughs> จบที่รับประทานโอเคเก่งมากนะคะแสดงว่าทุกคนรู้ลำดับขั้นตอนในการทำไข่เจียวถูกต้องไหมคะทีเนี้ยสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันเนี้ยก็คือการออกแบบขั้นตอนวิธีด้วยรหัสลำลองเอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวิธีการทำไข่เจียวเมื่อกี้นี้นะครูจะลองให้นักเรียนค้นหาดูทุกคนเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ไหมคะเปิดอยู่เข้า Google เลยค่ะแล้วลองค้นหาดูซิว่าการออกแบบขั้นตอนวิธีด้วยรหัสลำลองคืออะไรนะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะลองดูทำเลยแล้วกันเนาะสิ่งที่หามาได้รหัสลำลองคืออะไรลูก คืออะไรคะ โอ้โหมาเป็นชุดเลยเว็บเดียวกันใช่ไหม การอธิบายขั้นตอนในการแก้ปัญหาถูกต้องไหมคะ อย่างเมื่อกี้เนี้ยวิธีการทำไข่เจียวเป็นขั้นตอนไหมคะ เป็น แต่เมื่อกี้นี้เราเรียงถูกหรือยัง ยังไม่ถูก ทำไมถึงไม่ถูกรู้ไหม เพราะว่าอะไรคะ ไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องเก่งมาก ซึ่งรหัสลำลองก็คือการเรียงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา ดังนั้นเรามาแก้ปัญหานี้กันนะคะ โดยการที่ครูมีบัตรคำให้นักเรียนเล่น ซึ่งมันเกี่ยวกับวิธีการทำไข่เจียวเมื่อกี้นี้แหละ ให้นักเรียนนะคะ ส่งตัวแทนเป็นห้องดีไหมเนาะ เล่นพร้อมกันทั้งห้องนะคะ จะได้มีส่วนร่วมกันนะคะ สัก5คน โดยที่ให้5คนเนี่ยเพื่อนๆเราเนี่ยมาเรียงลำดับบัตร การทำไข่เจียวที่ถูกต้องให้ครูหน่อย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลำดับขั้นตอนหรือเราเรียกว่ารหัสลำลองในการทำไข่เจียวมันเป็นอย่างไร โอเคไหมคะ5คนมองหน้ากันเลย ใครจะออกดี ใครจะออกดี5คน ตกลงกันให้ได้ ซึ่งครูจะขอทำการจับเวลานะคะในการเรียงลำดับไข่เจียว2นาที พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้ตัวแทน5คนของห้อง เดี๋ยวแป๊บนึง ขอจับเวลาด้วย แป๊บนึงนะ อย่าพึ่งนะ พร้อมนะคะ 5คน มีตัวแทนยัง มีแล้วนะคะ 5คน มาเรียงลำดับขั้นตอนในการทำไข่เจียว พร้อมนะ 3 2 1 เริ่ม เอา มีไหม 4คนแล้ว 4คนแล้ว โอ้ย เพื่อนๆในห้องนะคะ ส่งเสียงเชียร์เพื่อนได้นะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 วินาที อันไหนอันแรก อันไหนอันแรก เอาเร็ว แปะให้ตรงนะ แปะให้ตรงนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 30 วินาที โอ้โห เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าวิธีการทำไข่เจียวของม.4 เนี่ย จะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เอาแล้ว เพื่อนเถียงกันแล้ว <laughs> เอาสรุปแล้วต้องยังไงต่อ ยังไงก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว เกิดการเถียงกันเล็กน้อยนะคะ หน้าห้อง เอาเพื่อนในห้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เหลืออีก52 วินาทีอุ้ยเร็ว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 อุ้ยยังไม่ได้แปะอีกเยอะเลย นักเรียนไม่เป็นไรลูก แปะข้ามไปก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องเสียเวลา 40 วินาทีสุดท้าย ทุกคนช่วยตรวจสอบด้วยนะ เพื่อนทำถูกต้องไหม <laughs> ล่าสุดถามหากระทะแล้วนะคะ กระทะอยู่ไหน เอาแล้ว20 วินาทีสุดท้าย เอา <laughs> ยังคงเถียงกันไม่เลิกอุ้ย10 วินาทีสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา โอ้โหทันพอดีเลย เก่งมาก <laughs> อ่ะทีนี้ เอาเราลองมาดูซิวิธีการทำไข่เจียวของเพื่อนเราเนี้ยเป็นยังไง <laughs> เอาเมื่อกี้มีการถามหากระทะด้วยนะอ่ะลำดับขั้นตอนการทำไข่เจียวของเราเริ่มต้นจากหนึ่งอะไรคะ อ่ะหัวข้อของเราคือวิธีการทำไข่เจียวเก่งมากอ่ะอะไรต่อเตรียมวัตถุดิบทำยังไงต่อคะ อ่ะลงมาเรื่อยๆเลย อ่า โอเคจบการทำอะไรนะจบแล้วนั่นก็คือลำดับขั้นตอนการทำไข่เจียวที่ถูกต้องใช่ไหมคะทีนี้ลองมาดูกลุ่มละ3คนซึ่ง3คนนี้จะต้องช่วยกันออกแบบวิธีขั้นตอนของรหัสลำลองในการทำอาหารนักเรียนมีหน้าที่ในการเลือกอาหารมา1ชนิดจากนั้นเข้าแคนวาเขียนลำดับขั้นตอนในรูปแบบของรหัสลำลองครูให้เวลาทำ15นาทีโอเคไหมคะ15นาทีนะ ถ้ามีอะไรสามารถยกมือสอบถามได้นะคะระหว่างนี้ครูก็จะเดินดูพวกเราด้วยนะคะโอเคลงมือทำได้ค่ะนะคะกลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่1ในการเริ่มนำเสนอก่อนดี ใครเอ่ยใครเป็นตัวแทนได้บ้าง ใครเป็นตัวแทนดีนะ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครดีคะ ขอตัวแทนหนึ่งตัวแทนกลุ่มเร็วโอเคอ่ะอันนั้นทำอาหารอะไรคะเตย get or caught อะไรนะ มาม่าโอเคค่ะเชิญได้เลย ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะนำเสนอการทำมาม่า ถูกต้องไหมคะการทำมาม่ารูปนี้เนาะ อ่ะ
สามารถ ชื่นชมผลงานเพื่อนได้นะคะช่วยกันประเมินผลงานเพื่อนได้นะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณสุขสมัยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรไพลินแจ่มใสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรังสิยาพร ปักนวลค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอขั้นตอนการต้มมาม่านะคะ เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์ ต้มน้ำ ต่อมาเราก็จะแกะมาม่าใส่ถ้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุง เทน้ำร้อนใส่มาม่าที่เราได้เตรียมไว้ นำฝาปิดมาม่าให้เส้นนิ่ม เปิดฝาออกรับประทาน จบค่ะ
ให้ทุกคนร่วมกันสรุปพร้อมครูอีกหนึ่งครั้ง รหัสลำลองที่เราเรียนในวันนี้คือการใช้อะไรลูก ใช้คำบรรยายในลักษณะที่ง่ายๆ สั้นๆ ที่เราเข้าใจได้ ในการไล่ลำดับขั้นตอนในการทำวิธีต่างๆ เพื่อที่จะทำไมคะ เพื่อที่จะอะไรลูก นำไปแก้ปัญหาเก่งมาก ซึ่งรูปแบบในการเขียนฟิกไหมคะ ต้องคงที่ต้องตายตัวไหม ไม่ตามความเข้าใจเราเลยถูกต้องไหมคะ เก่งมากๆเลยวันนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ